สวัสดีค่ะ วันนี้ Yui สะใภ้ระยอง ชาแนลจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า หนูได้หยังตำแตงกุ้งสดเนาะ นี่จ้า อยากกินเผ็ดๆหนูตำเอา อันพริกแห้งเนาะ พริกแห้งเผ็ดๆเลยจ้า ประมาณ20เม็ด เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆ ใส่น้ำปลาร้าจ้า แล้วก็ผักแรดิชมะระสะตอ สะตอ เม็ดมันดำแล้วแต่ว่ามันกินได้จ้ะ มันสุกแล้ว หนูซื้อมาหลายมื้อแล้วเนาะ แล้วก็มื้อนี้มีหยังหอย กินนำหอยอันนี้จ้ะ หอยแมลงภู่ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้า เผ็ดอยู่ดอก หนูใส่พริกแห้งหลาย หนูอยากกินเผ็ดๆ ลูกกินแล้ว แฟนกินแล้วจ้ะ แม่ย่ากินแล้ว ตำแตงกุ้งสดจ้า กินนำกันนะจ้า เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด เผ็ดคักๆเลย ไม่จะพริก ได้แรดิช หน่วยแรดิชจ้ะ ซื้อจากร้านวัน น่ะหนูซื้อมา2ถุง มันมีขาย บ่แพงเด้อจ้ะ ราคา 0.225 กรัม 13 บาทหนึ่งจ้ะ บ้านเฮาถือเนาะ มาจ้า แซ่บๆเด้อ เบิ่งข่าวอมรินทร์อีกแล้วจ้ะ กุ้งสดๆเนาะ ผ่าหลัง แซ่บๆจ้ะ หิวจ้ะ มาเด้อจ้า กินด้วยกันเด้อ หอยแมงภู่จ้ะ หนูตำอันนี้ ซีฟู้ดไหม พริกขี้หนูอะ เผ็ดๆอ่ะ ตำเอง เปรี้ยวๆเค็มๆ มานะคะ พี่ๆเพื่อนๆมากินนำกันด้วยจ้า มาละ แรดิช สดๆแซ่บๆเลยจ้ะ ร้านวัน ขายถูกมาก แซ่บหลาย เผ็ดๆเลยจ้ะ เผ็ดคัก อันนี้หอยที่หนูไปซื้อมา รอบที่แล้ว หนูไปหา แต่ว่ามันบ่มี เขาว่าคนงมแหม คนงมขายอายุ 31 หนึ่ง จมน้ำตายจ้ะ จมก็คือตอนไปหาหอยเลย ตามโขดหินตามหยังเนาะ หนูก็เคยไปตกปลากับแฟนน่ะ คือว่าไปงมหาหอยนี่ล่ะ มาส่งตามร้านริมทะเลขายแม่นบ่ แต่เขาว่าตาย จมน้ำตาย นอนอยู่กับเนี่ยเลย กองหอย หอยมันสิเป็นพุ่มๆ แม่นบ่ เพิ่นว่าไม่มีขายเลยว่าซั่น ป้าเจ้าประจำ คนงมหอยตาย บ่ทันอืดเด้ คือตายก็นอนอยู่นำกองหอยเลย คนไปหา บ่เห็นจักเทื่อ คนก็ไปงมหา จั่งเห็น แซ่บ มื้อนี้หนูตำ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดไหม เผ็ดเผ็ด พริกแห้งเนาะ เพิ่นก็ลงไปงมหา บ่ทันอืดดอก ว่าไปพ้ออยู่นำกองหอยเลยจ้ะ เนี่ย แต่ว่ามื้อนี้หนูไปมีขาย สดๆ เลยจ้ะ คันบ่อยากให้คาวก็แช่อันโซดา แฟนกินอัน หนูเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาให้กิน กุ้งแช่น้ำปลาก็แช่โซดา แช่มะนาว เอ้ย แช่น้ำปลา แล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็งช่องฟรีซจ้ะ แล้วก็นี่ล่ะ ใส่น้ำจิ้มราดเลย คือจั่งน้ำจิ้มรสซีฟู้ดนี่แหละจ้ะ แล้วก็มีมะระ มะระอันนี้หนูหั่นให้เพิ่น บักนาวหั่นเป็นเสี่ยงๆ ตาหนูแดงบ่ ข้างนี้ ตำน้ำจิ้ม กระเด็นเข้าตาบักเป็นสิ้นเลยจ้ะ พริกขี้หนูกระเด็นเข้าตา แซ่บ แซ่บบักแซ่บแซ่บ ล้างออกก็แซ่บฮ้อน ที่บักหลายเนาะกระเด็นเข้านี่ก็ได้เข้านี่ก็ได้เข้านี่ก็ได้ เข้าคางก็ได้ <laughs> เข้าตาหนูแหม แม่นอีหลี ยั่วๆจ้ามาเด้อจ้าพี่ๆน้องๆ แซ่บนำกันเด้อจ้า มักอีหลีจ้ะ <laughs> ปลาร้าเผ็ดๆคือหนูชอบมันมากินผักจ้ะ กินแนวกินผักได้ ลูกหลับเบิดแล้ว มากินกับทุกคนนะคะ แต่ว่า คันเราตำกินเองมัน รสชาติเป๊ะตามเราเนาะ ช่วงนี้ด้วย เฮ็ดกับข้าวเป็นเพราะว่า โชคดีจ้ะ เคยไปรับจ้างอยู่ร้าน เฮ็ดกับข้าว มื้อละ70 บาท ตอนอยู่โรงเรียน ม.1 ม.2ร้านป้าพินบ้านพวนเนาะอารันเนาะ ร้านประเทศ สระแก้ว มื้อธรรมดาหนูปั่นรถจักรยานไป จอด ตอนเช้าก็จอดไปบ้านเพิ่นไปโรงเรียนข้ามไปถนนจ้ะ หน้าโรงเรียนอลอ พอขากลับตอนแลงไปกับเอื้อยสองสามคนอยู่แถวบ้าน ตอนแลงก็ กลับจากโรงเรียนมา มาบ้านเพิ่น ตอนแลงเพิ่นก็สิมีงาน เก็บหม้อใบใหญ่ๆจ้ะ ส่ำโตหนู หนูโตน้อยๆเนาะ ให้ขัดให้เงาเลยเด้ แล้วก็มัดถุงแกงแหม มือด้านพองเบิด แต่ว่าก็ม่วนน่ะ ได้ตอนแลงก็ได้ 40 บาท ตอนเพิ่นเฮ็ดอั่นปลาดุกปลาร้าแกงหยังซี้สลับกันไปสลับกันมา ผัดเผิด หนูก็ได้ข้าว เขาเอิ้นหยัง กับข้าวไปกิน อยู่บ้านลำบากอะ ได้ไปกินมื้อละสามถุง แล้วก็ตัง40 บาทเอาไปให้แม่ หนูไปโรงเรียนหนูสิได้ทุน เรียนดีแต่ยากจน ได้มื้อละ20หนูก็บ่ได้ขอแม่จ้ะ ตั้งแต่ ม.1 ฮอด ม.3 พอได้40หนูก็ได้กับข้าวไปให้แม่ แม่มักกินอั่นหัวปลาดุก ปลาร้าปลาดุกแหม หนูก็เอาว่าหัวปลาหลายๆบอกป้าพิน ป้าพินสอนดีคักจ้ะ คิดฮอดอยู่ว่าสิไปหาอยู่ สอนเฮ็ดกับข้าวสอนหยัง นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่มาเฮ็ดเต็มมื้อ หนูเฮ็ดหลายอย่างตั้งแต่น้อย เว้าก็บ่เบิด รับจ้างทุกอย่าง ปลูกมัน ถอนกล้า รับจ้างล้างขวด หยังเฮ็ดเบิด ม่วนม่วนได้ตัง ลำบากจ้ะ แล้วหนูสิมาเล่าให้ฟังมื้อหลัง หลายเรื่อง ขุดปูขาย เก็บยอดบักขามขาย คั่วเม็ดบักขาม เวลาเรียนก็รับจ้างวาดรูปวาดหยังเฮ็ดเบิด ประกวดหยังก็ประกวด ประกวดร้องเพลง ประกวดหยัง ม่วนม่วน ใหญ่แล้วก็มีภาระอีกอย่างเนาะ แต่ละคนสู้สู้เด้อจ้า ผู้ใดมีลูก หนูก็ลูกสอง ภาวะโลกหยังอีกเนาะ สู้สู้เด้อจ้า มากินนำกัน เว้าฮอดนั่นเฮ็ดงาน ถ้ามื้อเสาร์อาทิตย์นะ บ้านป้าพิมเพิ่นก็สิให้มื้อละ70หั่นผักหั่นหยังเสร็จ คือกันจ้ะ ตอนแลงก็ล้างถ้วยล้างหยัง เราก็แอบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยัง หม้อใหญ่ใหญ่เพิ่นก็ใส่ถุงใส่หม้อไปขาย เพิ่นเป็นรถขายกับข้าว นั่นล่ะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดกับข้าวเป็น เนาะ คิดฮอดอยู่เด้อป้าพิน พอละมั้งจ้ะ วาย 10 กว่านาทีแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มื้อหลังสิมากินใหม่เนาะ แซ่บๆนำกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย